สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้าของoatonlineกลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Amazon แล้วก็ Uncensor นะครับ แฉหมดเปลือก เพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามได้ แล้วก็เป็นธุรกิจง่ายๆครับ ธุรกิจ นามบัตรนะครับ หาง่ายจริงๆนะ alibaba เอ้ย1688 นี่ชิลเลยนะครับ ได้หมดเลยแล้วก็ต้นทุนไม่สูง ขายดีมาก มาดูกันครับ ผมใช้ Jungle Scout นะครับ เครื่องมือนะครับในการหาสินค้าขายดีนะครับ นี่เมนูProduct Database นะครับ มาเจอสมุดนี่เล่มนี้นะฮะ นี่คือตัวนี้นะครับ <coughs> ขั้นแรกก่อนดู rank ก่อนนะฮะ ในช่วง 30 วันที่ผ่านมาเนี่ย ranking เขาอยู่ประมาณ 700-800 ถึงนะถึงประมาณ 1,300 ถ้าใครติดตามช่องของผม ผมจะพูดเสมอว่า rank ยิ่งน้อยยิ่งดี และ rank ต่ำกว่า 2-3 หมื่นหรือไม่เกิน 40,000 ถือว่า work ไอเนี่ยสุดๆใน 30 วันไม่เกิน 1,300 โคตรดีนะครับ แล้วก็ล่าสุดตัวนี้ rank อยู่ที่ 957 ในหมวด Office Product อันนี้อยู่ใน Office นะ และเป็นสิ่งที่คนต้องซื้อ แล้วมาดูกันหน่อย ในเครื่องมือเนี่ย rank อยู่ประมาณ 827 นะครับ แต่ว่าในนี้ 957 อย่าไปซีเรียส เพราะว่า Amazon เนี่ยเขาต้องส่งข้อมูลให้ Jungle Scout ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ real time ได้ แต่ทั้งคู่ rank แค่หลักร้อยโคตรขายดีนะฮะ ทีนี้อาจจะขายถูกไปนิดนึงมันก็เลยขายดีนะครับ คาดการประมาณการเดือนหนึ่งเนี่ยได้ถึง 4,600 ชิ้นตกประมาณวันละ 150 ชิ้นนี่โคตรดีทำยอดขายในนี้ยอดขายยังต้องไปหักต้นทุนหักกำไร แต่จริงๆถ้าขายไป 99 เอาผมตีสักเหรียญนึงอะ 42,000 คูณ 30 บาท 42,000 เอาศูนย์ตัวหนึ่งก็ 420,000เดี๋ยว มันเหรียญหนึ่งไง ถูกไหมผมเอาขอกำไรสักเหรียญหนึ่ง20เอา10 บาทก็ได้อะ 42,000 4 บาท 10 บาทกำไร10 บาทเลยอะ10 บาทก็อยู่ที่ 420,000 สมมติกำไร20 ก็ประมาณ 800,000 เพราะมันขายได้ทั้งเดือนละไอ้วันละ150 ชิ้น คุณเอา 4,600 ไปหาร 90 เลย มันตกประมาณ 150 160 โคตรขายดีเฉพาะตัวนี้นะ และธุรกิจนี้มีตัวอื่นอีกนะครับ มาวิเคราะห์ฝั่งต้นทุนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสมุดนามบัตรแล้วก็เสียต้นทุนแค่ 2.41 แต่ตรงนี้มันเป็น rate เก่า นี่ดู rate ใหม่ Amazon ตัวนี้มันคือตัวนี้ 2.41 ก็คือ 2.5 ดอลลาร์ในปัจจุบันนะครับ ให้ทำความเข้าใจนะ แต่มันต่างกันแค่ 3 บาทไม่ซีเรียสนะครับ 899 15% Referral fee ตัวนี้เป็น FBA Fulfillment เป็นเรื่องการ จัดหยิบจัดส่งอะไรของเจ้าหน้าที่นะครับตัวนี้ 15% ก็ประมาณ 1.35 รวมกัน 2 ตัวนี้ประมาณ 3.8 3.9 เรามีต้นทุนที่อยู่เนี่ยประมาณ 5.23 ตรงนี้คือต้องรวมค่าของค่าส่งด้วยนะ ซึ่งมันปริ่มๆมาก แต่เอาง่ายๆก่อนเราจะไปดูที่ Alibaba ผมได้ keyword มาแล้วนะตัวนี้จริงๆ เดี๋ยวเอามาก่อน เดี๋ยวอธิบายเรื่อง keyword นะครับ โอเค มาดูที่ Alibaba ว่าเป็นยังไงบ้าง A R D card holder โอเค นะครับนี่ก็คือนามบัตรถูกไหมแต่ว่าเนี่ยมันก็ยอดสั่งซื้อแต่คุณดูดิ alibaba ซื้อ50ชิ้น 0.3 ดอลลาร์10 บาท เห็นไหมเห็นไหมเอาใบนี้เก๋หน่อยอีก2เหรียญแต่ถ้าเก๋ขนาดนี้อาจจะ up ราคาได้ไอ้อย่างเงี้ย up ราคาได้ เห็นไหม แต่จริงๆ1688แต่นี้ผมลืมเตรียมเพจ1688นะจริงๆแต่ใครสั่ง1688เป็นก็ไม่แพงแถมยังซื้อได้ตั้งแต่เริ่มต้น1ชิ้นด้วยแต่ให้ดูราคาคร่าวๆของราคาส่งเนี่ย100ชิ้น สุดๆเลย 0.15 โอ้ยแต่นี้ไม่ใช่ card ไม่ใช่ card อย่างเงี้ย card ดูดิ 0.91 สั่ง2ชิ้นแต่ทุกอย่างต้องไปคุยก่อนนะต้องไปติดต่อผู้ขายทีนะแต่บอกเลยว่า ในแง่ของต้นทุนเนี่ยรับรองผ่านแน่นอนครับคุณทำกำไรได้แน่นอนธุรกิจนี้และนี่คือเราวิเคราะห์ต้นทุนนะต่อไปเรามาดูละ แล้ว keyword เป็นยังไง ในธุรกิจเนี้ยผมก็ไม่ฉลาดเนี่ยตอนที่ผมเจอเนี่ยผมก็เดาว่า business card holder เสร็จแล้วผมมา search นะฮะเอา keyword มา search เนี่ย อ่ะ business card holder เนี่ยมีคนอเมริกัน search 17,000แต่ผมเอาคำว่า business card holder มา search ใน card holder นะครับไม่ search มา search ใน keyword นะฮะ เมนูนี้นะฮะ keyword scout นะครับ มีศัพท์คำว่า card holder คน search ถึง 57,000 คืองี้วันที่เรา list สินค้านะทำ keyword นะ เนี่ยพันคำ เอาให้หมด เพราะนี่คือทางที่เดินมาถามว่าถ้าเราคิดเองอันนี้ผมว่า keyword พวกนี้มันง่ายคุณอาจจะคิดได้200คำแต่ถ้าเกิดเราสามารถใส่เต็มๆพันคำ นั่นคือโอกาสคนเดินผ่านหน้าร้าน200คนกับคนเดินผ่านหน้าร้าน 1,000 คนคุณว่าอันไหนจะมีโอกาสขายได้มากกว่ากัน นี่คือในแง่ของ keyword แต่ตอนที่เราวิเคราะห์ผมย้ำและเพื่อนที่เรียนกับผมด้วยนะ ให้คุณเอาคำที่ตรงและคน search เยอะสุดถ้า search เยอะสุดแต่ไม่ตรงก็ไม่เอาอ่ะกดหน่อย card holder เป็นยังไงบ้าง เห็นไหม ตรงเลยก็นามบัตรนั่นแหละแปลว่าคำนี้ใช้ได้และเป็นคำที่มีคน search เยอะที่สุด เรามาดูข้อมูลใน Amazon ก่อนนี่ใน Jungle Scout นะครับในแต่ละ keyword เนี่ยเราสามารถมาดูความต้องการโอ้โหช่วงนี้ peak มากเลยช่วง ดูดิเมื่อก่อนต่ำเตี้ยขึ้นมานะครับถือว่ากราฟดีแต่มีร่วงไปหน่อยนึง ช่วงนี้ประมาณขึ้นมาหน่อย7วัน7วันหากัน 13,000 ก็ตกวันละ 2,000 ใน keyword นี้เท่านั้นนะให้ดูตัวอย่างเวลาไม่ได้ดูสดอะหรืออย่าง business card holder นะกดเข้าไปคือทุก keyword เนี่ยก็จะมีคน search เพราะนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าอันนี้ตกมาหน่อยเหลือ 5,000 ผมบอกเลยถ้าคุณเนี่ยคุณง่ายๆนะคุณสามารถดักได้ทุก keyword คุณดูดิแต่ละ keyword ก็จะมีคน search เท่าไหร่ Business Card Holder เติม S โอ้ยนี่ซื้อเหมาเลยนี่ซื้อเหมาไอ้นี่ 9,000 เห็นไหมประเด็นก็คือถ้าเกิดคุณดักได้ทุก keyword คุณจะมีคนหาธุรกิจคุณเป็นหลายหมื่นคน นั่นคือโอกาสหนึ่ง keyword มันไม่ได้มีลูกค้าแค่คนเดียว แต่ในแต่ละ keyword มีลูกค้าหลักพันหลักหมื่นรออยู่ข้างใน ถ้าคุณดักได้ทุกคำนี่คือโอกาสในการขายทุกคนบอกเลย ฉันมีสินค้าขายดีแหละ ฉันอยากไปเช่าที่ในเซ็นทรัลแต่ถามว่าค่าเช่าที่ในเซ็นทรัลเดือนละ 50,000 แค่เป็นแบบโต๊ะเล็กๆ หรือถ้าเป็นแบบเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเดือนละ 200,000 แต่วันนี้เราขายของออนไลน์ ถ้าเราดัก keyword ได้หมด มันเหมือนเราได้อยู่ในเซ็นทรัลเลยนะครับ อ่ะแต่ว่าการที่ผมจะวิเคราะห์คำว่า card holder นะครับ ก็ไปต่อ ตรงนี้ผมใช้ Jungle Scout Extension อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ มาแล้ว เมื่อกี้มีเพื่อนล็อกนะฮะ มันเลยหลุด แบ่งๆกันใช้นะครับ หมุน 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 หมุนไหม รอหมุนก่อนกำลังหมุนติ้วๆอยู่ มาแล้วนะครับ มาแล้ว โอเค เรามาดูนะฮะ ดู rank กันแล้วผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่ะ ผมพูดเสมอนะครับ เลขยิ่งน้อยยิ่งขายดี 574 ยอดขายวันละ นี่คือ day sale นะครับ 324 อ่ะ rank 9,900 วันละ 48 คือจริงๆอ่ะ 48 ก็สุดๆ work โหขายออกวันละ 48 ชิ้น แต่คุณดูดิ ไอ้นี่วันละ 300 ไอ้นี่วันละ 48 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือนะครับ แล้วคุณต้องการวิเคราะห์ว่าธุรกิจนี้ work ไม่ work ใน Amazon ให้คุณดู ranking rank ยิ่งน้อยยิ่งขายดีนะครับ แต่พอเรามีเครื่องมือผมมีเครื่องมือ Jungle Scout Extension นะครับ ตัวนี้สามารถโหลดใน Google ได้เลยนะครับ Jungle Scout Extension Chrome นะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นยอดเป็น month sale day sale อันนี้ผมไม่ต้องดู rank แล้วเพื่อนๆไล่ดูเลยผมเลื่อนให้เลย คือวันละชิ้นก็สุดยอดแล้วนะจริงๆ อย่าไปซีเรียสมาก แต่ผมจะบอกว่าถ้าเราอยากรวย เราต้องมีหลายๆสินค้าบน Amazon ตัวนี้ออกชิ้นหนึ่งตัวนี้ออกชิ้นหนึ่งตัวนี้ออก2ชิ้น ตัวนี้ออก2วันชิ้น ตัวนี้ออกวัน5ชิ้น รวมๆกัน รวมๆกันนะ คุณก็มีรายได้หลายหมื่นหรือเป็นแสนได้นะครับ ดูเด็กแรงแสน 250,000ก็เลยชิ้นเดียว แต่ก็ยัง work นะครับโอ้นี่หลายๆคนนี่ขายดีมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้บอกเลยว่าโคตรดี ต่อไปครับ เรามาดูที่ความต้องการของตลาดใน Google คนเวลาต้องการถูกไหม เวลาต้องการเขาก็จะ search ใน Google เพราะฉะนั้นผลการค้นหาใน Google นะครับ มันก็เป็นสิ่งบ่งบอกได้ว่าธุรกิจนี้คนต้องการแม่เอาง่ายๆเลยคุณดูกราฟเลยที่ผมเข้ามาใน Google Ad นะครับ Keyword Planner ของ Google มันจะ peak ช่วงเดือนธันวา บวกบวกบวก เปอร์เซ็นต์บวกนี้ใกล้เคียงเลยนะ เนี่ยดูนะธันวาปี 2016 บวกจาก 20 เนี่ยบวก 18% จากพฤศจิ แล้วก็ร่วงหน่อยนึงแล้วก็ December 17 ก็บวก 28% นี่ใกล้เคียงกันเลยนะเนี่ย 18 ก็บวก 28% แต่ถ้าคนหา 680,000 นี่มันโตขึ้นเรื่อยๆนะ 58 580,000 440,000 และในปี 2019 December บวกถึง 37% จากเดือนพฤศจิกา 800,000 แล้วคุณสังเกตอะไรดีๆ ทุกๆปีนะครับ April March มันจะเป็นเหมือนเป็นท้องร่องลง แต่ในปีนี้ครับ อ๋อซะงั้นเนี่ย กราฟมันเพี้ยนไปเลยนะ เพราะโควิด ผมก็เลยสรุปได้ว่าธุรกิจนี้ไม่แพ้โควิด ไม่แพ้ แล้วดู keyword อื่นครับ โอ้โห กราฟขึ้นหมดเลย โอ้โห กราฟขึ้นหมดเลย โอ้บางตัวสวยด้วยอ๋อแต่นี่ไม่ได้นะ Dior Card Holder นะครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อันนี้ก็ยี่ห้อนี่ Balenciaga ใช่ไหมยี่ห้อจำได้ดาราพูดนะฮะ โอ้ Visiting เหรอ เป็นแบรนด์เปล่าผมไม่รู้อ๋อแต่ไม่ได้สวยนะโอเค โหนี่ครับ ไอ้นี่ได้อยู่นะ iPhone X Case with Card Holder โหคุณดูกราฟเดือนสุดท้าย พุ่งน่าเกลียดมาก เพราะฉะนั้นดูโดยรวมแล้วนะครับ การประเมินของธุรกิจ ธุรกิจนี้เจริญเติบโตดีมาก คนใน Google ก็หา แล้ววันนี้ ใน Amazon หลาย ๆ ตัวที่พอเราไป search card holder เนี่ยนะครับ ที่หน้าเว็บเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย ยอดขายดีๆ ทั้งนั้นเลย เห็นไหมเราก็หาได้ไปสั่งจีนดูแบบอะไรได้ทำ keyword ดีๆ ถ้าเกิดคุณสามารถหา keyword เนี่ยมี keyword ที่เกี่ยวข้องกันประมาณ 1,000 คำ แล้วคุณยัดเยียด keyword ลงไปใน listing นะครับ ผมบอกเลยว่า ธุรกิจนะครับ card holder ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจพอสมควร แล้วก็ไปซื้อที่จีนราคาก็ไม่เท่าไหร่เองต่อชิ้น 10 บาท 15 บาทเอง นี่ทำ uncensor ให้เพื่อนๆเห็นฟรีๆเลยนะครับ แฉกันง่ายๆเลยธุรกิจนามบัตร ที่ใส่นามบัตรบอกเลยว่าน่าสนใจโคตรๆอ่ะแล้วดู Google Trend สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ Google Trend เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปฟรีที่ทำให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตาม YouTube ของ oatonline เชียร์เลยว่าถ้าวันนี้คุณอยากเริ่มขายของออนไลน์ ขาย Amazon ขายกับฝรั่ง ไม่ต้องเรียนผมก็ได้ ผมทำคลิปให้คุณฟรีๆเลย นามบัตรเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ และแต่นี่นึงไม่ได้เรียนผมไปหา keyword เองนะครับเนี่ยบืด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 เนี่ยพอทันก็เอาไป <laughs> อ่ะ ก็ สำหรับคนที่เรียนหรือคนที่มี Jungle Scout คุณซื้อโปรแกรมอยู่แล้ว นี่ผมทำคลิปสอนฟรีๆเลยนะ ไปหา keyword ให้มากที่สุด และ หาเทคนิคที่จะวาง keyword นี้ลงไปใน listing ของคุณ จะทำให้นามบัตรที่คุณซื้อมาลงทุน ซึ่งอาจจะลงทุนแค่หลักร้อยก็ได้นะเนี่ย จริงๆนะเนี่ยอย่างนี้ร้านนี้เอาร้านไหน บางร้านที่มันดูไม่แพงอ่ะ เนี่ยดูดิ 0.45 45 เหรียญก็ไม่เยอะนะจริงๆอ่ะแต่ถ้า 1688 ซื้อได้น้อยกว่านี้แต่นั่นแหละไอ้1688 มันต้องมีเทคนิคเยอะผมไม่ได้เปิดผมขอไม่เปิดแล้วกันดูราคาคร่าวๆใน alibaba เพราะฉะนั้นผมสรุปครับธุรกิจนี้คุณเริ่มลงทุนหลักร้อยได้เลย ถ้าใคร36 1688 ได้ก็ยิ่งดี ซื้อมาลองสัก 10-15 ชิ้นพอ และทำให้มันขายได้แล้ววันหลังคุณก็ลงทุนเพิ่ม นะแนะนำเลยครับธุรกิจ ที่ใส่นามบัตรน่าทำโคตรโคตร Google คาดหวังว่าในปีนี้นะครับปลายปีเพราะมันจะพีคเดือนธันวาคม ถูกไหม ยอดคนหาน่าจะมากขึ้น แต่เนี้ยช่วงโควิดหนักๆมันลงไปนะแต่มันก็ขึ้นมานะเห็นไหมมันก็ขึ้นมาอยู่นะ ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับอ่ะ สรุปนะฮะโคตรน่าทำอ่ะoatonline นะครับเราใช้เครื่องมือ Jungle Scout นะครับ ช่วยให้เราหาสินค้าขายดีแล้วเรามาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วมันน่าทำจริงไม่จริงนะครับวิเคราะห์การขายดีของมันวิเคราะห์เทรนด์ของมันและในการลงทุนเราจะลดความผิดพลาดเพิ่มโอกาสในการทำเงินผมเน้นว่าธุรกิจ ก่อนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราควรจะวิเคราะห์ตลาดให้แน่ใจก่อนที่จะเริ่มทำและทำทำเลให้มันดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อเองนะปีหนึ่งตกประมาณ 26,000 วันนี้เรามีโปรโมชั่นมาขายนะครับ แล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วยที่แถมคอร์ส ebay ให้วันที่ 17 กรกฎาคม 2563 นะครับเรียน Amazon จากมือทำบวกเครื่องมือ 1 ปีแถมเครื่องมือ Amazon Jungle Scout บวก Merchant Word บวก Keyword Planner วิเคราะห์กราฟของ Google 3 ปีเป็น 4 ปีเบ็ดเสร็จราคาตรงนี้ประมาณที่ถ้าคุณจ่ายเองประมาณ 300,000 แต่วันนี้ จ่ายเฉพาะตัวเครื่องมือนะไม่รวมคอร์สเรียนนะคอร์สเรียนคือ 6,000 บวกเครื่องมือ 9,000 คุณจ่ายเฉพาะเครื่องมือนี่ 9,000 บาท แต่โปรถ้าเกิดคุณเรียนพร้อมแชร์เครื่องมือคุณจะเอาไป3ปีและวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะโปร แถมคอร์ส ebay จากมือทำ แถมให้อีก1คอร์สนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะฮะ พรุ่งนี้โปรนี้จบนะครับวันที่ 17 เพราะว่าวันนี้ ebay ส่งของได้แล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้หรือถ้าเกิดไม่ได้สนใจ เรามีโปรแบบ Amazon แล้วก็ผ่อนเครื่องมือนะถ้าผ่อน2งวดนะครับ 9,000 แบ่งเป็น2งวดก็คือ 4,500 4,500 1 ปีแถม2ปีถ้าผ่อน3งวด Amazon 6,000 บวก 3,000 3,000 3,000 3งวด 9,000 เหมือนกันแต่จ่าย 3,000 จะเป็น1ปีบวก1ปีสนใจสอบถามได้นะครับที่ oatonline.com เข้ามาหน้าเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ ติดต่อไปที่นี่เลยคลิกที่เพิ่มเพื่อนจะเด้งไปที่ Line Official Account ทันที หรือจะไปที่ Line ของคุณกดบวกนะครับ กดบวกแล้วก็พิมพ์ at ข้างหน้า อย่าลืม at ข้างหน้านะ แล้วก็ตามด้วย oatonline OATONLINE นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0815511616 เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวัน มีทั้งเป็นความลับให้เพื่อนๆหน่อย มีทั้งแชร์กันฟรีๆแบบคลิปนี้แชร์กันฟรีๆ เป็นสินค้าไอเดีย ebay Amazon ทำโอ๊ตออนไลน์ Talk วันนี้คุยเรื่องเซเว่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ebay Amazon เลยเซเว่นที่แบบสามารถสั่งของมาที่บ้านได้นะฮะ ก็รีวิวสองขำๆไป แล้วก็ตามติดชีวิตคนทำ Amazon นะครับ ตอนนี้ผมดึงเพื่อนมา 2 คนละคุณยาย่าแล้วก็คุณแตนที่กำลังเริ่มทำเริ่มสั่งของยังไม่ได้โพสเลยนะ แต่ดูว่าผมจะบี้จะบิ้วให้เขาไปถึงจุดไหนได้ ลองดูสัก1ปีลองติดตามเขาดูนะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆ เพราะอะไรเมื่อเช้าผมบอกว่ามีคนติดตามช่องเรา 12,053 คนใช่ไหม เมื่อเช้านะ ตอนนี้นะครับ 5:30 มีคนติดตามเพิ่มขึ้นอีก 3 คน ขอบคุณจริงๆครับ นะขอบคุณแม่เพื่อนๆใหม่ แล้วก็คนเก่าที่ยังอยู่ยังตามอะไรอยู่ด้วยยังไงก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นให้การสนับสนุนเราไม่ต้องเรียนก็ได้ครับ Subscribe ช่อง YouTube oatonline กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นด้วยเป็นกำลังใจให้เราก็ Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline Instagram oatonline ไม่ว่าเพื่อนๆจะเห็นช่องทางไหน แต่ถ้าเกิดจะ support เราแค่กด follow นะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราแค่นั้นเองเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ก็จะมีแรงทำคลิป ส่วนเพื่อนคนไหนสนใจเรียนก็ไม่มีปัญหาทักติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจบคลิปแล้วขอบคุณ